สวัสดีครับน้องจุ๊บจิ๊บครับ
สวัสดีจ้า
ครับครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ครับมาตามต่อแนวทางโค้งสุดท้ายของน้องจุ๊บจิ๊บครับงวดของวันที่หนึ่งตุลาคมหกหกครับอ่าสำหรับน้องจุ๊บจิ๊บเองเนาะครับในงวดที่ผ่านมาครับอ่าน้องจุ๊บจิ๊บให้เลขมากคือสี่หกหกสี่ครับท่านผู้ชมเลขที่น้องติดอ่าไปเห็นอยู่ใบไม้เนาะน้องจุ๊บจิ๊บเนาะครับ
จ้า
อ่าแล้วก็ผมก็ได้มาเฮ็ดคลิปต่องวดของน้องจุ๊บจิ๊บเดี๋ยวก็ลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปแล้วเนาะครับในงวดนี้ครับแต่มื้อนี้ก็คือมาตามต่อโค้งสุดท้ายครับอ่าเพราะว่าเลขก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะครับน้องก็ว่าน้องฝันแล้วครับเดี๋ยวมาฟังเบิ่งนำกันครับว่าจุ๊บจิ๊บฝันว่าจังไดแน่ครับเพื่อได้โชคได้ลาภกับน้องจุ๊บจิ๊บครับเพราะว่าน้องจุ๊บจิ๊บก็เท่าที่ผมได้มาเฮ็ดคลิปของน้องเนาะครับเลขเข้าทั้งสามตัวสองตัวครับก็มีหลุดแน่หลุดแค่งวดเดียวเนาะเนาะจุ๊บจิ๊บเนาะตั้งแต่มาเฮ็ดคลิปครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายนี่มาฟังเบิ่งนำกันครับจุ๊บจิ๊บฝันได้จักมื้อแล้วลูก
สองมื้อจ้ะ
อ๋อสองมื้อแล้วเนาะครับ
แม่นจ้ะ
<coughs> เดี๋ยวจุ๊บจิ๊บเว้าสู่อ่าท่านผู้ชมฟังแหน่ลูกว่าฝันว่าจังไดครับจุ๊บจิ๊บเว้าช้าๆเนาะครับครับ
จ้า หนูฝันว่าหนูขี่รถเข้าไปในป่ากับหมู่จ้ะสามคนจ้ะ
ครับ
แล้วทีนี้ขี่เข้าไปเรื่อยเรื่อยจ้ะ ไปเห็นเสือเนาะจ้ะ เสือมันก็เห็นพวกหนูสามคนเนาะจ้ะ
ครับ
จ้า แล้วทีนี้มันก็ไล่ไล่หนู หนูก็ถิ้มรถไว้อยู่นั่นล่ะจ้ะ หนูแล่นแตกอื้อกับหมู่ออกมาจ้ะ
ครับครับ
จ้า แล่นไปแล่นมาไปพ้อผู้เฒ่าจ้ะ เขากำลังเอาเลขอยู่จ้ะ
อืม
จ้า แล้วผู้เฒ่าก็ถามหนูว่า มาแต่ไสล่ะน้อพวก พวก พวกโตเพิ่นว่าเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะจ้ะ
ครับ อืม
หนูก็เลยบอกว่าแล่นหนีเสือมาจ้ะ จ้าแล้วเพิ่น
อืม
แล้วหนูก็ถามเพิ่นว่าเฮ็ดหยังอยู่เพิ่นว่า เพิ่นก็บอกว่าหาเลขอยู่ให้หนูเบิ่งนำแหน่ หนูก็ว่าจ้ะ หนูก็ไปเบิ่งเนาะจ้ะ
ครับ
เบิ่งนำเลาก็ได้เลขมาจ้ะ ห้าหนึ่งห้าจ้ะ
ห้าหนึ่งห้า
แม่นจ้ะ
อืมแล้วแล้วจะได้อีกใช่นี่
แล้วทีนี้เพิ่นก็มาส่งหนูกลับบ้านจ้ะ เพิ่นพาออกมาจากป่าแล้วก็ส่งกลับบ้านจ้ะ
อ๋อรอบนี้จุ๊บจิ๊บกับฝันได้เลขเลยตัวนี้เนาะ
จ้ะ
ครับฝันว่าเจ้าของนี่เข้าป่าอีกแล้ว
แม่นจ้ะ เข้าป่าอีกแล้ว
คือแต่ละรอบนี่จุ๊บจิ๊บส่วนมากเนี่ยครับท่านผู้ชมฝันจะไปได้ป่าเนาะ
แม่นจ้ะ ไปแต่ในป่า
อืมรอบนี้กับฝันไปครับหมู่สามคน
แม่นจ้ะ
ครับขี่ขี่มอไซค์คันใดไปจุ๊บจิ๊บจำได้บ่
คันขาวจ้ะ มันบ่มีป้ายทะเบียน
อ๋อบ่มีป้ายทะเบียน
แม่นจ้ะ
ก็เลยบ่ได้ลง
แม่นจ้ะ
ก็เลยบ่รู้ว่าป้ายทะเบียนเลขหยังเนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่ารถคันนี้จุ๊บจิ๊บขี่ไปกับหมู่สามคนครับท่านผู้ชมครับเข้าไปในป่าอีกแล้วครับอ่าแล้วก็แค่นี้โดนเสือไล่
แม่นจ้ะ
เสือนี่จักโต
ตัวตัวเดียวจ้ะ
อ๋อเสือตัวเดียวเนาะ
ตัวตัวใหญ่นำ
อืมครับครับโดนเสือไล่ครับท่านผู้ชมครับก็เลยพากันหนีหนีหนีในช่วงที่หนีนี่คือวิ่งกันไปสามคนเลยแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ไปนำกัน
ไปนำกันจ้ะ
ทิ่มรถไว้เลย
ถิ้มไว้เลย ถิ้มไว้นั่นล่ะ
อ๋อแต่รถนั่นบ่มีป้ายทะเบียน
แม่นจ้ะ
ครับครับพอทิ่มรถไปไปเจอเขากำลังเอาเลขกันอยู่
แม่นจ้ะ
ผู้เฒ่าบ่
แม่นจ้ะ ผู้เฒ่า
อ๋ออ๋อเหตุการณ์ที่ว่าจุ๊บจิ๊บหนีเสือนี่คือเป็นช่วงกลางคืนบ่ลูก
จ้ะ เกือบสิค่ำแล้วจ้ะ ประมาณห้าหกโมง
อ๋อคือสลัวสลัวอยู่แต่ทีนี้ในในในความฝันของตะของเนี่ยมันมีคนกำลังเฮ็ดพิธีเอาเลขกันอยู่
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
ครับเลขนี่จุ๊บจิ๊บเห็นนำเขานี่คือหาหนึ่งหานี่เขาเอาเลขอยู่อยู่ต้นไม้หรือว่าอีหยังลูก
อยู่มันสิเป็นคือแบบปลวกจ้ะ มันสิเป็นแบบ
อ๋อ อ๋อจอมปลวก
แม่นจ้ะ
เขาจุดธูปเอาหรือว่าอีหยัง
จุดธูปจ้ะ
อ๋อเขาจุดธูปเอา
จ้ะ
ที่จุ๊บจิ๊บเห็นนี่คือเป็นเลขธูป
จ้ะ
อ๋อครับครับหาหนึ่งหา
แม่นจ้ะ
จำได้แม่นเลยแม่นบ่ลูก
แม่นเลยจ้ะ ตัวมันเห็นชัดเลยจ้ะ
ครับอืมครับครับท่านผู้ชมครับหาหนึ่งหาครับบ่แน่ครับเพราะว่าจุบจิบฝันยามใดนี่เลขนี่ถ้าบ่เข้าสองตัวก็สามตัวครับคันหาหนึ่งหานี่ก็อย่าลืมซื้อขึ้นซื้อลงนำแน่ครับท่านผู้ชมครับอาจสิเป็นหาหนึ่งหกครับหรือว่าหาหนึ่งสี่ครับท่านผู้ชมครับหรือว่าท่านผู้ชมสิขึ้นขึ้นตัวใดลงตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับเพราะว่าบางครั้งเลขที่เฮาเห็นมันอาจสิบ่ออกตรงๆก็ได้ครับแต่บางครั้งมันก็ออกตรงๆแต่แต่มันก็บ่แน่นอนมันก็อยู่ในนี่แหละครับครับแล้วถ้าจุ๊บจิ๊บสิตีตัวเลขเพิ่มเติมจุ๊บจิ๊บสิตีเป็นตัวเลขใดอีกลูก
นี่จ้ะ แม่ตีไว้ให้แล้วจ้ะ
อ๋อก็คืออันนี้คือเมนูตีเพิ่มให้คือเก้าสาม
จ้ะ
เก้าสามนี่คือตีจากตัวใดครับเมนู
คนเฒ่า คนเฒ่าสามคน แม่ตีเก้าสาม
อ๋อคือว่าคนที่เขาเอาเลขกันอยู่นี่มีอยู่สามคนคือกัน
จ้า จ้า จ้าคนเฒ่าก็เก้าสามคนก็สามเก้าสาม
อ๋อคือกันไว้เนาะแม่
จ้ากันไว้เลย
กันไว้ให้ชุบจิบอืมครับครับก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับหรือว่าซอยตีซอยแก้เบิ่งครับเพราะว่าอ่าบางครั้งคือแม่นุชเคยฝันเนาะแม่เนาะ
จ้า
เคยฝันคือกันครับเลขก็บ่ได้ออกตรงๆคือคือตัวที่เฮาเห็นแต่เฮาจะตีเอามันก็เข้า
ตีเอาก็มีจ้ามันก็เข้าตีเข้าก็มี
ครับ รอบ รอบนั้นแม่ก็ฝันเห็นเสือคือกันเนาะ
โอ้ยฝันเห็นเสือตีเข่าสามตัวแตกเลย
ครับ
<laughs> สามตัวบ่ได้กลับได้หยังเลยถือตรงเป๊ะเลย
ครับ เอ่องวดนั้นเลขออกหยังก่อนแม่
จ้า อิหยังสี่สี่หยังแม่ก็จำบ่ได้แล้ว
จำได้บ่ หลายงวดแล้วเนาะ
เออหลายงวดแล้วงวด
ครับครับไอ้รอบนี้ครับคุณแม่นุชตีให้เพิ่มเติมคือเก้าสามครับแต่เลขที่จุ๊บจิ๊บเห็นอยู่ตรงธูปที่อ่าคนเฒ่าผู้หญิงเนาะ
จ้ะ
ผู้หญิงสามคนไปเอาเลขครับเห็นตัวเลขธูปนะครับห้าหนึ่งห้าครับไปขอเลขอยู่ตรงจอมปลวกเนาะ
จ้ะ
ครับครับอืมบ่แน่เด้อครับท่านผู้ชมครับอ่าตัวเลขของน้องจุ๊บจิ๊บนี่อาจสิเข้าก็ได้ครับ อ่าท่านผู้ชมก็ซอยพิจารณาเบิ่งเนาะครับเพื่อเลขมันตรงใจครับแล้วมื้อนี้จุ๊บจิ๊บไปไสมาลูกนี่
มันบ่ได้ไปไสมาจ้ะอยู่บ้าน
อ๋อพักผ่อนเนาะ
จ้ะ
ครับเพราะว่าฝนก็ตกตลอดครับท่านผู้ชมครับในบ้านอาแถวอำเภอภูสิงห์เฮาครับบ้านของท่านผู้ชมเป็นจังไดเนาะครับฝนตกบ่ครับ อ่าได้ตัวเลขดีๆก็เม่นมาบอกนำแน่เด้อครับท่านผู้ชมครับเพื่ออ่า แลกเปลี่ยนแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมหลายๆท่านท่านอื่นๆได้เห็นนำกันครับเพื่อมีโชคมีลาภไปนำกันครับในช่องของเขยอีสานใต้ครับ ครับอันนี้เลขของจุ๊บจิ๊บกับ ในรอบนี้ตั้งแต่ ตองวดมาเนาะจุ๊บจิ๊บกับฝันครั้งหนึ่งแหละเนาะ
จ้ะ
ที่ลุง ได้นำเสนอคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปเนาะครับแล้วก็มาฝันอีกก็คือฝันนี้
แม่นจ้ะ จ้ะ
อืมแต่ฝันนี้นี่ฝันจำได้แม่นเลยแม่นบ่ลูก
แม่นเลยจ้ะ
อืมครับครับ ครับบ่แน่ครับให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งครับก็มีประมาณนี้เนาะจุ๊บจิ๊บเนาะ
จ้ะ แต่เลขหนูมักอะ
ครับ
หนูมักแปดสี่
เอามีเลขมากอีกแปดสี่
เลขมักบ่ฝันมัก
จ้ะ
ไอ้รอบแรก
บ่ฝันแต่มัก
รอบแรกนะจุ๊บจิ๊บให้ไปเลขหยังนะ
เลข เลขหยัง จักคือกันหนูหลงจ้ะ
อ๋อลืมไปแล้วเนาะ
จ้ะ
อืมนอกจากเมืองคลิป
ครับครับอ่าก็คือโค้งสุดท้ายนี่จุ๊บจิ๊บ เห็นเลขคือหาหนึ่งหาครับแม่นุตีให้เพิ่มเติมคือเก้าสามแล้วก็เลขที่ตะของมัก
แปดสี่
แปดสี่
จ้ะ
แปดสี่นี่มักซื่อๆบ่จุ๊บจิ๊บหรือ
มักซื่อซื่อจ้ะ
อ๋อ
ลางเทื่อเลขมันมักออกเลยเดะ
อืม
ลางเทื่อบ่ฝันมักก็ออกเลย
ครับครับ เดี๋ยวทางจังสั้นจุ๊บจิ๊บก็เขียนให้ท่านผู้ชมไว้ไว้ในโลกแปดสี่เนาะ เพิ่มเติม อืม เพื่อ ลุงป้า น้าอาเพิ่นมักนำครับ
เก้ากับหนึ่งห้าอืม
อ่ะ ครับครับครับท่านผู้ชมครับเลขของน้องจุ๊บจิ๊บกับมิซิมี่อยู่ สามขุมครับ อ่าที่แรกน้องให้ผมเขียนให้คือเลขที่น้องเห็นในความฝันคือหาหนึ่งหาครับแล้วก็คุณแม่ครับตีให้เพิ่มเติมคือเก้าสามครับแล้วตอนท้ายคลิปครับจุ๊บจิ๊บมาบอกเพิ่มเติมอีกคือตะของมักหลายครับบ่รู้ว่าได้เลขมาจากทางใดครับแต่
มัก
น้องมักครับ ก็คือแปดสี่ครับ ก็มีประมาณนี้เนาะจุ๊บจิ๊บเนาะครับ
แม่นจ้ะ
งวดของวันที่หนึ่งตุลาคมหกหกครับก็ขอขอบคุณน้องจุ๊บจิ๊บมากๆครับขอให้เลขที่จุ๊บจิ๊บเว้าให้ลุงป้าน้าน้าอาฟังนี่ให้เลขมันแตกสามตัวออกรางวัลใหญ่ให้
จ้ะ
ทุกคนทุกท่านได้มีโชคมีลาภเนาะลูกเนาะ
แม่น
ครับครับขอบคุณครับลูก
ขอบคุณค่ะ